วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ แปดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ เต๋าให้พื้นที่ คนเราสร้างสรรค์ชะตาชีวิตด้วยตนเอง บางคนเกิดคำถามว่า ในเมื่อหลักการของวิถีธรรมชาติคือ ให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่เหตุใดเรายังถูกทำร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า อันที่จริง กุญแจสำคัญในที่นี้คือ ใครทำร้ายฉัน ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเอ็ด อธิบายถึงกระบวนการที่เต๋าธรรมชาติขับเคลื่อนและแปรเปลี่ยนสรรพสิ่งว่า เต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง คุณธรรมหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง วัตถุมีรูป เหตุการณ์ประสานให้สำเร็จ กล่าวคือ สรรพสิ่งเกิดจากเต๋า หล่อเลี้ยงด้วยคุณธรรม แสดงออกด้วยวัตถุ แต่ต้องการเวลาที่เหมาะสม จึงสุกงอมได้ เช่นเดียวกับการหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์ ที่ต้องรอสั่งสมพลังงาน จนเพียงพอ จึงสามารถแตกหน่อพ้นดินได้ จากนั้นยังต้องมีแสงแดดและน้ำค้าง น้ำฝน จึงสามารถเติบโตเป็นรูปเป็นร่างได้ สุดท้ายยังต้องการฤดูหนาว และฤดูร้อนหมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน จึงสามารถเติบโตเต็มที่ ตลอดจนเหี่ยวเฉาได้ แนวโน้มการหลั่งไหลของพลังงานนี้คือสถานการณ์ เมื่ออยู่ในชีวิตก็คือสถานการณ์ของโชค ในกระบวนการนี้ กฎธรรมชาติยืนหยัดในหลักการให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัยเสมอมา คือการให้คุณประโยชน์แก่มวลชีวิตเป็นเป้าหมาย การไม่มีวันทำร้ายใครคือมาตรฐานขั้นต่ำ ช่องว่างระหว่างเป้าหมายกับมาตรฐานขั้นต่ำ คือพื้นที่ให้มวลชีวิตเลือกสรรดวงชะตาด้วยตนเอง ระหว่างเส้นยาแดงสองเส้นนี้ ไม่อาจกล่าวว่าฟ้าดินมีความเมตตา สุดแต่สรรพสิ่งเจริญเอง กล่าวคือ เต๋าจะไม่ดูแลใครเป็นพิเศษ ทั้งยิ่งจะไม่ได้แสดงเจตนาทำให้ใครลำบาก เพราะเต๋าไม่มีจิตที่แบ่งแยก เช่นเดียวกับที่เราปฏิบัติต่อมือซ้ายและขวา ดังนั้นเต๋าเพียงมอบพื้นที่และทิศทางให้ แต่จะไม่มีวันทำร้าย ดังนั้นใครทำร้ายฉันกันแน่ มิใช่เต๋า แต่เป็นตัวเราเอง ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบสาม กล่าวว่า ผู้สอดคล้องเต๋า เต๋ายินดีเคียงข้างเขา ผู้มีเต๋อ เต๋อยินดีอยู่ร่วมกับเขา ผู้ทำตัวเสื่อมเสีย ความสูญเสียย่อมเป็นของเขา เต๋าคล้อยตามการเลือกสรรของมวลชีวิตเสมอ หากเราเลือกสรรปฏิบัติตามเต๋า พลังของเต๋าจึงจะอยู่ด้วยกันกับเรา หากเลือกสรรสั่งสมคุณธรรม พลังของคุณธรรมจึงอยู่ด้วยกันกับเรา หากเลือกสรรการสูญเสียเต๋าและคุณธรรมให้ได้ ถ้าเช่นนั้นการสูญเสียและความล้มเหลวก็ยินดีจะอยู่เคียงข้างเรา ดังนั้นไม่ต้องพร่ำบ่น เราต้องรับผิดชอบทั้งหมดต่อการเลือกสรรของตน วิถีธรรมชาติให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัยเสมอ นี่คือกฎทางภววิสัย มิใช่เพราะเราไม่คล้อยตามเต๋า แล้วเต๋าจึงทำร้ายเรา แต่เป็นเพราะเต๋ามีหยินและหยางแฝงเร้นอยู่ ขณะที่เต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง ก็ได้ใส่พลังหยินและหยางไว้ในจิตของเราด้วย หากเราฝืนใช้ความคิดมืดมากระตุ้นพลังมืดให้มีชีวิตชีวา เช่นนี้จะเรียกร้องให้ชีวิตยังคงสว่างไสวเหมือนเดิมได้อย่างไรเล่า ชีวิตคือการเลือกสรรอย่างหนึ่ง ชะตาชีวิตของเราไม่ได้มีใครให้ แต่เราเป็นผู้เลือกเอง ทุกปัจจุบันขณะล้วนเป็นการเลือกสรรครั้งหนึ่ง ทุกการเลือกสรรล้วนเป็นข้อโซ่ที่เกี่ยวเนื่องกัน ก่อเกิดเป็นห่วงโซ่แห่งชะตาชีวิต แน่นอนว่าทุกคนล้วนอยากอยู่เย็นเป็นสุข แต่ความอยู่เย็นเป็นสุขต้องดึงดูดด้วยน้ำใสใจจริง และสร้างสรรค์ด้วยการปฏิบัติตามเต๋า สำหรับประเด็นนี้ คนเรามิใช่ไม่อาจทำได้ เพียงแต่ไม่ยอมทำ ดังนั้นจึงกล่าวโทษว่าสวรรค์ไม่ยุติธรรม และชะตาชีวิตมีความผิดพลาดมากมาย อันที่จริง เต๋าธรรมชาติคือพ่อแม่ที่ดีที่สุด ให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัยตลอดกาล มอบให้แต่พื้นที่และทิศทาง และยินยอมให้ลูกๆสร้างสรรค์ชะตาชีวิตของตนเอง ดังนั้นในโลกนี้ไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเอง มีเพียงการทำตนให้เป็นคนกล้าหาญ กล้าแยกแยะตนเองชัดเจน กล้าปรับเปลี่ยนตนเองใหม่ และกล้าเดินบนวิถีที่ถูกต้อง เราทุกคนล้วนมีโอกาสต้อนรับชีวิตใหม่ที่ดีงามได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ